เดี๋ยวนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน Gspace ครับบนสมาร์ทโฟนของ HUAWEI รอบนี้ทดสอบกับ พี ห้าสิบ Pro ที่เพิ่งจะวางจำหน่ายกันไปนะครับว่าการล็อกอินติดตั้งแอปต่างๆทำได้ง่ายหรือเปล่านะครับรวมถึงข้อดีข้อเสียในการใช้งาน Gspace ด้วยครับสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยหรือว่ารู้จักกับตัวของ Gspace บน HUAWEI นะครับเดี๋ยวขออธิบายสั้นๆแล้วกันสำหรับตัวของแอป Gspace นะครับก็คือเป็นการจำลองระบบการทำงาน Google Mobile Service นะครับมาอยู่บนสมาร์ทโฟนของ HUAWEI ทำให้ตัวของ Gspace นั้นมีให้เลือกแล้วก็ติดตั้งจากในแอป Gallery ของ HUAWEI โดยตรงครับนั่นแปลว่ามีการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานจากทางทีมงานของ HUAWEI เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนวิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ยากครับเข้าไปที่แอป Gallery นะครับแล้วก็พิมพ์ Gspace แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย พอดาวน์โหลดมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับกดเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีหน้าให้เรา sign in ในส่วนของ Google Account ครับเพื่อใช้งานในส่วนของ Play Store แล้วก็เชื่อมต่อกับ Google Mobile Service นะครับเมื่อล็อกอินเรียบร้อยนะครับจะมาเป็นหน้าจอประมาณนี้โดยจะเป็นหน้าจอที่ list เอาแอปที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าขาดหายไปจากสมาร์ทโฟนของ HUAWEI นะครับนะครับติดตั้ง Google Map แล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดใช้งานกันดูนะครับว่าใช้งานโอเคไหมสามารถนำทางได้หรือเปล่านะครับ อยากติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเลือก Search ได้เลยอย่างเช่นตอนนี้ผมติดตั้งแอป ไลน์ นะครับพอติดตั้งเรียบร้อยตัวแอป ไลน์ เนี่ยก็จะมีไอคอนโผล่ในส่วนตัว Gspace บางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องติดตั้งแอป ไลน์ บน Gspace ด้วยในเมื่อ Huawei App Gallery นะครับเราก็สามารถใช้งาน ไลน์ ได้ไม่ใช่เหรอซึ่งผมก็จะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ไลน์ บน App Gallery เนี่ยเวลาใช้งานนะครับพวกการแชทการตั้งค่าหรือเพื่อนต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถจะ backup หรือว่าดึงมาจากอุปกรณ์เครื่องเก่าได้ครับผมก็เลยต้องมีการไปเลือกติดตั้งนะครับ ไลน์ ในส่วนของตัว Gspace เพิ่มเข้ามานั่นเพราะว่า ไลน์ ในส่วนของตัว Gspace ครับมันเชื่อมต่อกับ Google Account ที่เรา backup ส่วนของตัวแชทและก็ประวัติการใช้งานเอาไว้ได้ถึงเวลาจะสลับมาใช้เนี่ยก็สามารถ restore นะครับหรือว่าดึงเอาข้อมูลต่างๆหน้าแชทที่เคยคุยกันไว้เนี่ยกลับมาได้หมดเลยเนี่ยครับจากการใช้งานนะครับก็มีการแจ้งเตือนออกมาตามปกตินะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ Gspace เพื่อติดตั้งแอปต่างๆนะครับซึ่งจริงแล้ววิธีนี้เนี่ยสามารถใช้งานกับมือถือของ HUAWEI ได้ทุกรุ่นนะครับแต่วันนี้เราทดสอบกับ พี ห้าสิบ Pro ให้ดูกันว่าแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับตัวของ Gspace นะครับอันแรกเลยที่หลายคนใช้งานมาแล้วต้องเจอแน่นอนก็คือโฆษณาครับมันจะเด้งขึ้นมาเป็นโฆษณา อยู่เป็นพักๆเป็นช่วงๆครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการใช้พลังงานครับถ้าเกิดมีการเปิดใช้งานแอปหรือว่าเกมผ่าน Gspace หลายๆตัวพร้อมกันนะครับก็อาจจะมีการกินพลังงานหรือว่าใช้แบตมากกว่าแอปปกติบนตัวเครื่องอย่างที่สามคืออาจจะมีใครที่เจออาการว่าเอ๊ะทำไมเล่นแล้วเนี่ยไลน์ไม่เห็นแจ้งเตือนเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามันมี trick อยู่นิดหน่อยถ้าเกิดเราเปิดเข้าแอป ไลน์ ไปทำการแชทคุยนะครับถ้าเกิดกด back ย้อนออกมาเนี่ยแอปมันจะปิดครับวิธีการให้เราทำการสไลด์นะครับกลับมาที่หน้า home แบบนี้เพื่อให้ตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยทำงานเป็น background อยู่ และก็อาจจะมีจุดหนึ่งครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานเพราะว่า HUAWEI เนี่ยเป็นมือถือที่เรียกว่า ซี พี ยู ทำงานเร็วแล้วก็คุมเรื่องของแบตเตอรี่ได้ดีนะครับอาจจะมีการแอบไป kill process อยู่เหมือนกันในบางครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางที ไลน์ แจ้งเตือนไม่มาเนี่ยอาจต้องลองกดเข้ามาเช็คดูเพราะว่าบางครั้งระบบ อี เอ็ม ยู ไอ อาจจะมีการ kill แอปหรือปิดแอปไปถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานนานๆครับส่วนข้อดีของ Gspace นะครับแน่นอนว่าคือการที่เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันที่ต้องมีการเชื่อมต่อกับ Google นะครับผ่านสมาร์ทโฟนของ HUAWEI ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Gmail Google Map หรือว่า Google Meet นะครับรวมถึงแอปที่ต้องพึ่งการแจ้งเตือนจากระบบอย่างเช่น ไลน์ ด้วยซึ่งการได้ Gspace มาช่วยเติมเต็มในส่วนนี้ครับก็น่าช่วยคลายทุกข์บรรเทาปัญหานะครับที่หลายๆคนเจอกันกับการขาดหายไปของ Google Mobile Service หรือว่า GMS นะครับนี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งแล้วการใช้งานนะครับตัวของ Gspace บนสมาร์ทโฟน และก็อุปกรณ์แท็บเล็ตทุกรุ่นนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาในส่วนไหนลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้งาน HUAWEI อยู่เนี่ยน่าจะมาช่วยกันตอบแล้วก็เดี๋ยวเรามาช่วยเช็คกันด้วยว่าแอปไหนโปรแกรมไหนยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับที่ช่อง droidsans ด้วยละกันไว้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ผมพัดลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ